แก่นแท้ของรามเกียรติ์คือเรื่องของธรรมะที่สามารถเอาชนะกิเลสและความโลภโมโทสันทั้งมวล
ถ้าพระมึงสวยไวยชาติ ทำไมกูหยดให้มึงเล่นเป็นลิงวะ
กูหล่อไม่พอมั้ง
ชาติเซ็นชื่อให้แรมหน่อยสิ
เซ็นทำไม
ก็เดี๋ยวอีกหน่อยชาติดัง แรมจะเข้าถึงตัวชาติยาก
เมื่อไหร่จะเปิดตัวมันสักทีคะครู ครูกลัวอะไรคะ
งานประจำปีที่วัดอ่างแก้วแกถอนตัวซะเถอะวะ อยากจะเอาชื่อครูหยดไปทิ้งซะในงานนี้ก็เชิญ
ไอ้คม ไม่ได้ดีแน่ชาติ
ที่นี่เป็นบ้านโขนเป็นที่รวมของนาฏศิลป์ไทย ไม่ใช่บ่อนไก่ที่ใครนึกจะยกพวกมาตีกันในนี้ก็ได้
กูยังต้องคิดบัญชีกับมึงอีกเยอะ โขนในคลอง
มึงบอกรักเขายังวะ
ใครวะ
นางโมราไง
คนอย่างมึงก็ไม่เคยรักใครมึงไม่รู้หรอก
ถ้าครูหยดทำให้ลำไพเสียใจ ลำไพอาจจะไม่มีทางเลือกก็ได้
ฉันรู้นะ ว่าแกไปทำอะไรมา
ถ้าชาติไม่ผิด ชาติไม่เห็นต้องหนีเลย
คนอย่างมึงอะไม่เคยรักใครนอกจากตัวเอง
แกจะต้องมีสมาธิ อดทน รอเวลา หนทางล้างแค้นมันก็ไม่ยาก
จะมีคนมาดูเราสักกี่คนครับ
จะกี่คนก็ต้องเล่น
ฉันขอร้องอะไรอย่างได้ไหมชาติ อย่าทิ้งครูหยดไปอีกคนหนึ่งนะ
หรือการเวลาจะทำลายทุกสิ่งทำลายงานศิลป์ทำลายวรรณกรรมทำลายอารยะทำลายวัฒนธรรม ศิลปะ ไทย
ไม่ได้สวมหัวโขนมานานแล้ว มันคิดถึงจังหวะ
ไม่อยากรู้ ว่าแกถอดหัวโขนแล้ว